สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ถังหยูเก๋อมองไปที่หลานเซียนหยูและพูดว่าเซียนหยูเจ้าคิดอย่างไร หลานเซียนหยูกล่าวว่าข้ากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อัศวินมังกรแห่งความมืดผู้นี้เป็นผู้พิทักษ์ของราชวงศ์เพราะคำสาปเราควรได้รับความไว้วางใจจากราชวงศ์ ราชวงศ์จะเป็นหวัดต่อเราสองคนเหมือนกับเราถูกต้องคำสาปอย่างแน่นอนพวกเขาน่าจะบอกอัศวินมังกรแห่งความมืดว่าพวกเราถูกพันธนาการด้วยพลังมังกรหรือที่เรียกว่าคำสาปซึ่งหมายความว่ามีโอกาสน้อยที่อัศวินมังกรจะสงสัยในตัวตนของเรา แต่หลังจากที่พบเรามีโอกาสสูงที่เขาจะทดสอบความแข็งแกร่งของเราในขั้นตอนนี้เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะเปิดเผยปัญหาครั้งนี้เป็นความผิดของข้า ข้าไม่ได้คิดอย่างรอบคอบ ข้าไม่ได้คาดหวังว่าพลังมังกรในห้องโถงพลังมังกรจะเปลี่ยนไปเช่นนี้ซึ่งนำไปสู่อัศวินมังกรแห่งความมืดที่จะรับรู้ เขารู้สึกเสียใจเล็กน้อยหากเขาไม่กระตือรือร้นที่จะพยายามดูดซับพลังมังกรเขาคงจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากมาย ตราบใดที่ไปจิวชิวยังคงแอบเข้าไปในเมืองหงเหลิงทีละขั้นตอน อย่างน้อยเขาก็จะได้รับวิธีการฝึกฝนเบื้องต้นของอัศวินมังกร แต่ตอนนี้พวกเขายังคงไม่มีอะไรเลยยังไม่ได้รับอะไรที่เป็นจริงเป็นจังเห็นได้ชัดว่าหวงเหล่าฉีวางแผนที่จะรอจนกว่าอัศวินมังกรแห่งความมืดจะมาถึง ข้าไม่โทษเจ้าหรอกข้าคิดวิธีขึ้นมาแล้วแล้วเราจะถอนตัวออกไปไหมไปชิวๆพูดอย่างรวดเร็ว หลานเซียนหยูส่ายหัวแล้วพูดว่าเราไม่สามารถที่จะถอนตัวออกไปได้ถ้าเราถอนตัวตอนนี้สถานการณ์ที่ดีที่สุดอาจจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงอย่างน้อยเราสองคนก็ไม่สามารถถอนตัวได้และเมื่อเราได้รับการยอมรับจากอัศวินมังกรแห่งความมืดคนนี้และจะได้รับผลประโยชน์ต่างๆดังนั้นเรื่องนี้จึงมีสองด้านเกี่ยวพันว่าเราจะสามารถเจาะเข้าไปในระดับสูงภายในของศัตรูได้หรือไม่หากอัศวินมังกรแห่งความมืดประทับใจเราก็หมายความว่าเราจะไปได้ไกลกว่านั้นในอนาคตแม้แต่มิตินั้น ไปซิวเชียวมองดูเขาอย่างลึกซึ้งและพูดว่า แต่ความปลอดภัยของเราก็เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของสัตว์วิญญาณประเภทพืชแสนปี เมื่อเจ้าตกอยู่ในอันตราย แล้วไม่มีใครสามารถกลับไปได้ล่ะ หลานเซียนโหยกล่าวว่าดังนั้น เราจึงต้องเตรียมการบางอย่างยูเก๋อหุยหุย คราวนี้เราต้องสร้างปัญหา ข้าจะติดต่อสู่เราทันที แล้วเรียกสัตว์วิญญาณประเภทพืชทั้งหมดให้กลับมาจากนั้น ข้าจะส่งเจ้ากลับไปที่ทีมปีกสวรรค์ 33 หากทุกอย่างเป็นปกติข้าจะส่งสัญญาณไปให้เจ้าในอวกาศ แล้วเจ้าก็ส่งสัตว์วิญญาณประเภทพืชกลับมา หากเราไม่ส่งสัญญาณภายในเวลาที่ตกลงกัน พวกเจ้าทุกคนก็กลับไปที่กองเรือที่ 7 ทันที ปฏิบัติการของเราอาจจะล้มเหลว ถังยูเก๋อขมวดคิ้ว เจ้าหมายถึงเหลือเจ้าสองคนไว้ที่นี่เพื่อที่จะเสี่ยงงั้นเหรอ หลานเซียนหยูพยักหน้าและพูด นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุด ลดการสูญเสียให้มากที่สุดและเพิ่มผลกำไร ดีที่สุดถ้าทุกอย่างปลอดภัย หากมีอะไรผิดพลาดจะมีแค่เราสองคน เราจะมีโอกาสหลบหนีได้มากขึ้น ถังยูเก๋อกล่าวว่า เจ้าได้ตัดสินใจดีแล้วหรือยังหลานเซียนหยูกล่าวว่า ข้าได้ตัดสินใจดีแล้ว โอกาสแบบนี้หายากมาก เรายังไม่ได้รับการฝึกฝนจากอัศวินมังกรและเรายังไม่พบแก่นแท้ชีวิตของเราเทียนหลง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ควรค่าแก่การสำรวจ หลังจากระดับนี้ ทะเลและท้องฟ้ากว้างใหญ่ เราสามารถที่จะให้ปีกสวรรค์ 33 ของเราทั้งหมดลงมาได้ มันจะวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับสหพันธรัฐในอนาคต เพื่อครอบครองให้มันเป็นดาวบริวารของเรา อาจจะมีดาวเทียนมาเพิ่มมาอีกดวงหนึ่งด้วยซ้ำ และแม้แต่กาแล็กซี่ม้ามังกรทั้งหมด โอกาสนี้ไม่สำคัญว่าเราจะยอมแพ้ไม่ได้ เราจะเตรียมการให้ดีที่สุดอย่างแน่นอน ระหว่างทางกลับเขาได้ตัดสินใจแล้ว และเขาไม่มีทางเลือกอื่นเมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์นี้ เราก็ทำได้เพียงเผชิญกับความยากลำบาก และความท้าทายที่จะเกิดขึ้น หลานซินหยูต้องการเห็นด้วยตาของเขาเองว่า อัศวินมังกรทรงพลังแค่ไหนและมีลักษณะพิเศษอะไร ซึ่งสำคัญมากดังนั้น ในเวลานี้เขาจะต้องไม่ถอย หยวนเอินหุยหุยต้องการที่จะพูดอะไร แต่ถังหยูเก๋อก็หยุดเขาไว้ เอาละข้าเข้าใจแล้วหลานเซียนหยูกล่าวว่าเมื่อข้าไม่อยู่เจ้าจะต้องดูแลทีมปีกสวรรค์ 33 ข้าจะติดต่อสู่เรา เจ้าคนบ้าและเจ้าคนอ้วนกับเมืองฉินทันที โดยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไป หากทุกอย่างพร้อม พวกเจ้าสามารถถอนตัวได้ในคืนนี้ ตกลง ถังยูเก๋อเห็นด้วยโดยไม่ลังเล ภายนอกดูสงบแต่สำหรับหลานเซียนหยูและคนอื่นๆพายุกำลังมาซูเหราก็ประหลาดใจเช่นกัน เมื่อได้รับการสื่อสารของหลานเซียนหยูหลานเซียนหยูติดต่อซูเราผ่านทางวงแหวนแห่งโชคชะตาดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลว่าจะถูกดักฟังโดยอุปกรณ์ใดๆนี่คือการสื่อสารในระดับพลังชีวิต ผลของการฝึกฝนของทุกคนที่นี่ดีมากระดับพลังงานชีวิตที่นี่สูงมากหลังจากดูดซับพลังงานชีวิตที่นี่ระดับพลังงานชีวิตของคนหลายคนก็เปลี่ยนไป และเป็นไปได้มากที่จะทะลุผ่านไปในอนาคตเซียนหยูทำไมเจ้าไม่ไปกับเราด้วยหรือว่าจะให้ข้าอยู่กับเจ้าข้าสามารถช่วยเจ้าได้ ซูเราลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดหลานเซียนหยูพูดโดยไม่ลังเลว่าไม่สัตว์วิญญาณประเภทพืชอายุ100,000 ปีเป็นทรัพย์สินของสถาบันการศึกษาข้าสัญญากับอาจารย์ก่อนที่ข้าจะออกมาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความปลอดภัยของข้าก็จะต้องได้รับการรับรองยิ่งไปกว่านั้น ผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาก็เช่นกันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้หากไม่มีท่านวงแหวนแห่งโชคชะตาก็จะแสดงไม่ได้พวกเขาก็จะไม่สามารถออกไปได้ถ้าเราปล่อยพวกเขาไว้ที่นี่และไม่มีใครมาช่วยเราได้ข้าเกรงว่าพวกเขาจะกลายเป็นคนบนดาวเทียนหลงในอนาคตสัตว์วิญญาณประเภทพืชเหล่านี้รู้ความลับมากมายเกี่ยวกับสถาบันและสหพันธ์และพวกเขาจะต้องไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ที่นี่และสูญเสียการควบคุม หลังจากที่ซูเหราเงียบไปครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าเอาละข้าเข้าใจแล้วเราจะเรียกทุกคนกลับมาแต่ทว่าเจ้าเข้าใจไหมว่าความเสี่ยงต่อเจ้ามันจะไม่ดีสำหรับเจ้า หลานเซียนหยูกล่าวว่าข้าขอโทษซูเราข้าต้องทำสิ่งนี้หากเราไม่ทำเช่นนี้เราก็จะไม่มีโอกาสอีกต่อไป ซูเราพูดขึ้นว่าเอาละพูดตามตรง หลังจากที่ข้าออกมากับเจ้าข้าก็รู้ว่าทำไมผู้คนมากมายถึงกังวลเกี่ยวกับเจ้าเจ้ามันไล่ลำบนคมมีดจริงๆแต่ในทางกลับกันมันก็แม่นยำด้วยเหตุนี้เจ้าจึงสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากมายให้สำเร็จได้ หลานเซียนหยูยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าอย่างกังวล อย่าลืมว่าข้าก็เป็นบุตรชายของราชามังกรทองกังอูเหรนตัวเรากล่าวว่าเอาละตกลงโชคดีที่เราอยู่ไม่ไกลกันแผนเดิมของเราคือทำความคุ้นเคยกับชีวิตที่นี่ก่อน แล้วจึงหาสถานที่ที่เหมาะกับเราที่สุดเมื่อเรามาถึงครั้งแรกทุกคนก็ระมัดระวังมากจริงๆเอาละคืนนี้พวกเราจะรวมตัวกันและน่าจะออกไปคืนนี้ หลังจากตกค่ำไปชิวๆอยู่ที่บ้านพักและจงใจให้คนรับใช้เห็น ในขณะที่หลานเซียนหยูอาศัยภาพลวงตาของสัตว์ไร้ราชสมบัติด้วยความสามารถในการเปลี่ยนแปลง เขาจึงพาคู่หูคนอื่นๆกลายเป็นล่องหนและออกจากเมืองหงเหลิงไปอย่างเงียบๆเมื่อหลานเซียนหยูพบกับสัตว์วิญญาณประเภทพืชอายุ100,000 ปีอีกครั้งพวกเขาต่างก็มีจิตใจดีแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดจะไม่พอใจมากที่พวกเขาจะจากไปเร็วๆนี้แต่ทว่าพวกเขายังคงเคารพหลานเซียนหยูเป็นอย่างมาก ตามคำขอของหลานเซียนหยู พวกเขาจะได้เข้าสู่วงแหวนแห่งโชคชะตา และขึ้นเครื่องบินรบบินไปในอากาศ กระบวนการออกเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น โดยไม่มีปัญหาใดๆ หลังจากส่งพวกเขากลับไปที่เรือรบปีกสวรรค์ 33 แล้ว หลานเซียนโหยก็ปล่อยซูเหราออกมาจากวงแหวนแห่งโชคชะตา แล้วคืนวงแหวนแห่งโชคชะตาให้กับเขา ถ้าไม่ได้รับข่าวใดๆจากข้าหลังจาก 7 วันเต็ม พวกเจ้าก็อย่าอยู่ที่นี่ และออกไปให้ไกลๆ ไปที่กองเรือที่ 7 หลานเซียนโหยกล่าวกับทุกคนด้วยเสียงทุ้ม ทุกคนมองดูเขาและรังเลที่จะพูด ข้าเคยทำอะไรที่ข้าไม่แน่ใจ ตั้งแต่เมื่อไหร่ หลานเซียนโหยยิ้มเล็กน้อยและพูดต่อไปว่า อย่ากังวล เรื่องนี้มันไม่ใหญ่มาก แม้ว่าครั้งนี้จะมีอันตราย แต่โดยรวมแล้วข้ายังคงมีความมั่นใจ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เขามองไปที่ถังยูเก๋อลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า คือว่าถ้าข้าหมายถึงข้ากลับไปไม่ได้จริงๆ พวกเจ้าต้องบอกลุงเล่อว่าอย่าหูหันพลันแล่น ข้ารักพวกเขามาก หลังจากพูดเช่นนี้หลานเซียนโหยก็ก้าวออกมา เขากังวลจริงๆว่าเขาจะเปลี่ยนใจ เขามองดูเครื่องบินรบอีกครั้ง และมันก็หายไปในความว่างเปล่า บรรยากาศภายในเรือรบปีกสวรรค์ 33 ก็หดหู่เล็กน้อย มีเสียงดังเกิดขึ้นเฉินเล่ยตบผนังและพูดอย่างรังเกียจว่า ถ้าเราแข็งแกร่งพอ เราก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ อัศวินมังกรคนไหนก็สู้เราไม่ได้ การพูดด้วยปากไม่ได้ทำให้เจ้าเข้มแข็ง ถังยูเก๋อพูดขึ้น หลานเซียนโหยอดทนมาได้มากที่สุดแล้ว หากเราต้องการช่วยเขาเราต้องเข้มแข็ง ท่านช่วยปล่อยสัตว์วิญญาณประเภทพืชอายุ 100,000 ปี บางส่วนมาช่วยเราได้ไหม เราจะฝึกฝน เราต้องใช้เวลา 7 วันในการฝึกฝน หากเซียนโหยไม่สามารถกลับมาได้ เราจะทำลายเมืองเทียนหลงและดาวเทียนหลง เพื่อล้างแค้นให้กับพวกเขาในอนาคตอันใกล้นี้ เมื่อมองดูคนหนุ่มสาวเหล่านี้ที่อยู่ตรงหน้าเขา จิตวิญญาณของซูเหราก็ปรากฏขึ้นทันที เขาอยู่ในภวังค์ทันใดนั้น เขาก็ตระหนักว่าเขาได้ปฏิบัติตามคำสั่งของหลานเซียนโหยจริงๆแล้ว ฐานะสูงสุดควรเป็นตัวเอง ทำไมไม่ห้ามเขาก่อนล่ะ อันตรายดังกล่าวสามารถหลีกเลี่ยงได้ แม้ว่านั่นจะทำให้งานก่อนหน้านี้หายไปทั้งหมดก็ตาม แต่ทว่ามันสายเกินไปที่จะห้ามหลานเซียนโหยไม่มีใครสามารถเข้าไปในดาวเทียนหลงได้ โดยไม่ใช้การล่องหนแบบเขา ยกเว้นเขาเท่านั้นที่สามารถใช้การแปลงร่างของสัตว์ไร้ราชสมบัติเพื่อเข้าไปได้ ระหว่างทางการเดินทางกลับไปยังที่พักของเขา อารมณ์ของหลานเซียนโหยก็สงบลง เขานึกถึงความสามารถทุกอย่างที่เขามีอย่างเงียบๆ สัมผัสทุกการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอย่างเงียบเชียบ หากอัศวินมังกรค้นพบตัวตนของพวกเขา พวกเขาจะมีโอกาสหลบหนีไปสู่อวกาศได้มากเพียงใด มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้พูดผิด หากถูกค้นพบมีเพียงเขาและไปชิวๆเท่านั้น โอกาสในการหลบหนีของพวกเขาจะยิ่งใหญ่กว่ามากท้ายที่สุด ตอนนี้เขามีความสามารถด้านคุณลักษณะอวกาศแล้ว เมื่อกลับไปถึงที่พัก ไปชิวๆเห็นเขาอีกครั้ง เธอก็กระโดดเข้าไปในอ้อมแขนของเขา หลังจากนั้นไม่นานหลานเซียนโหยก็ตบหลังไปชิวๆเบาๆ และมีแสงสว่างราวกับดวงดาวในดวงตาของเขา ชิวเชียวเราเริ่มที่จะเตรียมตัวได้แล้ว จากนี้ไป เราจะไม่มีเวลาว่าง เชื่อข้าสิ เมื่อไม่มีเจตนาแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นอัศวินมังกร ข้าก็สามารถพาเจ้าหนีจากที่นั่นได้อย่างแน่นอน ไปชิวเชียวพยักหน้าอย่างหนัก ข้าบอกว่าไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหน ข้าก็จะอยู่ที่นั่น หลานเซียนโหยกล่าวว่า เมื่อค้นพบตัวตนของเราแล้ว สิ่งแรกที่เราต้องทำคือสร้างโอกาสให้ตัวเราเองหลบหนี ภายใต้สถานการณ์ปกติ เรือรบเชิงนิเวศสามารถบินไปกับข้าเพียงลำพังเท่านั้น แต่ตอนนี้ข้าสามารถควบคุมอวกาศได้ และบังคับให้เปลี่ยนเป็นอวกาศเพื่อรองรับเราสองคน เราน่าจะทำได้ มันเป็นกุญแจสำคัญในการพาเราออกไป ไปชิวๆกล่าวว่า เราต้องสร้างความโกลาหลให้ความสนใจของอัศวินมังกรถูกดึงดูด แต่ที่สำคัญที่สุด สิ่งสำคัญคือการให้โอกาสเราเข้าไปในเรือรบเชิงนิเวศและหลบหนี ในขณะที่เราแยกจากเขา แล้วสิ่งนี้จะต้องมีวิธีปิดกั้นอวกาศสำหรับผู้ที่เป็นเทพเจ้าจริงๆ หลานเซียนหยูกล่าวต่อว่า ในเวลานี้ข้ามีระเบิดมังกรพิโรธสองตัว และเราจะปล่อยมันพร้อมกัน พลังแห่งระเบิดความพิโรธของมังกรสองตัวนั้น ไม่อาจที่จะละเลยได้ แม้ว่าจะเป็นพลังระดับเทพที่แท้จริงก็ตาม มันสามารถให้เวลาเราได้บ้าง งานตอนนั้นอวกาศจะถูกรบกวน การถ่ายโอนอวกาศสามารถกำหนดพิกัดได้ ด้วยพิกัดจึงสามารถถ่ายโอนไปยังจุดที่ไกลออกไป ซึ่งสอดคล้องกันได้ เราได้ใช้เรือรบระบบเชิงนิเวศเพื่อเร่งความเร็วออกจากระยะการระเบิดในครั้งแรกจากนั้น จึงย้ายไปยังตำแหน่งพิกัดอย่างรวดเร็ว แล้วจึงหนีออกไปเพื่อตามหาเราพลังอำนาจของพระเจ้าที่แท้จริง ยังคงต้องการสัมผัสแห่งพระเจ้าในการสแกนด้วย ข้าได้ขอให้เสี่ยวเปาแยกร่างปลอมเพื่อดึงดูดกันและสร้างเวลาให้เราตราบใดที่เราออกจากบรรยากาศได้ เราก็มีโอกาสหลบหนีได้ทันหลานเซียนหยูตัดสินใจที่จะอยู่และรับความเสี่ยงนี้ หลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว ด้วยการพัฒนาการฝึกฝนของพวกเขา ความสามารถในการอยู่รอดของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน ในกรณีของการคำนวณทางจิต แต่ไม่มีเจตนา ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่มีโอกาสเลย ไปชิวๆพยักหน้า แค่ทำตามที่เจ้าพูด เตรียมตัวให้พร้อม เราจะออกไปเสี่ยงโชคชะตากันหลานเซียนหยูพูดขึ้นว่าเราสองคนมาฝึกฝน เพื่อเข้าสู่เรือรบปีศาจมรกตด้วยกันดีกว่า บางครั้งการรอคอยอาจเป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดและหลานเซียนหยูกับไปจิวเชียวก็เช่นเดียวกันโชคดีที่พวกเขาสองคน อยู่ด้วยกันสองคน กระบวนการนี้จะยากขึ้น ทั้งสองอาศัยอยู่อย่างสันโดษและใช้เวลาทั้งหมดในการฝึกฝนในบ้านพักของตน พลังงานชีวิตที่เพียงพอยังมีประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาของพวกเขา ในขณะที่หลานเซียนหยูนึกถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังมังกร ในระหว่างกระบวนการดูดซับ เขาได้ดึงดูดรูปแบบเวทมนต์ที่เขาจดจำไว้ในห้องโถงพลังงาน รูปแบบเวทมนต์ในห้องโถงพลังงานนั้นซับซ้อนมาก และเขาจำได้เพียงส่วนเล็กๆของความทรงจำนั้นเท่านั้น จะต้องสังเกตอย่างรอบคอบมากขึ้นก่อนที่เขาจะจำทุกสิ่งได้ชัดเจน ด้วยการวาดรูปแบบเวทมนต์เขาค้นพบว่า รูปแบบเวทมนต์และแกนกลางเครื่องมือวิญญาณมีจุดประสงค์เดียวกัน ปัญหาตอนนี้คือเขาไม่สามารถเข้าใจการทำงานของหินคริสตัลขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านบน ของห้องโถงพลังมังกรได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคริสตัลชิ้นใหญ่เช่นนี้ควรเป็นสมบัติในตัวเอง มีแนวโน้มที่จะมีผลในการกรองพลังงาน หรือสามารถควบแน่นและดูดซับพลังงานได้ สำหรับพวกเขาการค้นหาคริสตัลดังกล่าวไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อหันความสนใจไปที่การศึกษาห้องโถงพลังมังกร อารมณ์ของพวกเขาก็สงบลงเล็กน้อย การรอคอยนั้นนานกว่าที่พวกเขาคาดไว้หวงเหยินหลง ใช้เวลากว่า3 วันก่อนที่จะโทรและขอให้พวกเขาไปที่คฤหาสน์ของเจ้าเมืองหลานเซียนหยูและไปชิวเชียวเตรียมตัวอย่างระมัดระวัง ตรวจสอบรัศมีของกันและกัน และทำให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรหายไปก่อนออกจากที่อยู่ที่อาศัย และมุ่งหน้าตรงไปยังคฤหาสน์ของเจ้าเมือง ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้บินไป แต่เดินไปเท่านั้น เว้นแต่จะจำเป็นหลานเซียนหยูควรเปิดเผยฐานะของเขาต่ออีกฝ่ายให้น้อยที่สุด อัศวินมังกรแห่งความมืดเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงระดับเทพ หากหลานเซียนหยูทำผิดพลาดในทุกรายละเอียด ผู้ต่อสู้อาจค้นพบเบาะแส เมื่อพวกเขามาถึงคฤหาสน์ของเจ้าเมือง หวงเหยินหลงกำลังรออยู่ที่ประตูแล้ว เมื่อเขาเห็นทั้งสองคนเขาก็อดไม่ได้ที่จะบ่นว่าทำไมพวกเจ้าไม่บินมาล่ะ มันใช้เวลานานมากเดินมาแบบนี้ ไป๋จิวเชียวพูดว่า มีอัศวินมังกรแห่งความมืดอยู่ที่นี่ เรากลัวว่าจะเป็นการไม่เคารพเขา หวังเหยินหลงยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าไม่เป็นไรหรอกท่านหลัวหลานเป็นคนง่ายๆ และชอบที่จะสนับสนุนรุ่นน้องอย่างเรา มากับข้าในขณะที่เขาพูด เขาก็หันหลังกลับและเดินเข้ามา หลานเซียนหยูและไปชิวเชียวมองหน้ากันและติดตามเขาไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำพูดของหวงเหยินหลงได้ยืนยันว่าอัศวินมังกรแห่งความมืดมาแล้ว ทั้งสามคนเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นในวังของเจ้าเมืองด้วยกัน มีคนสองคนนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นหลัก หวงเดาฉีนั่งอยู่ในที่นั่งสองและมอบที่นั่งหลักให้กับบุคคลนี้ คนคนนั้นดูเด็กกว่าและหน้ากากปิดบังใบหน้าไว้เล็กน้อยสวมชุดเกราะต่อสู้ขี่หลังมังกรยักษ์แสดงความเจริญรุ่งเรือง เขาดูเหมือนจะอายุเพียง30เท่านั้น เขามีรูปร่างเพรียวสูงและหล่อ ดวงตาของเขามักจะลึกและมืด รูม่านตาสีเขียวเข้มของเขาโดดเด่นมาก ในบางครั้งรูม่านตาก็จะดูเล็ก แต่ทั้งหลานเซียนโหยวและไปชิวเชียวก็ไม่รู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานใดๆจากเขา เขาเป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ข้างหน้าเขาหวงเหล่าฉีดูมีความเคารพมาก นั่งอยู่ที่นั่นโดยหลังตรง นายท่านหลัวหลานเชียวเชียวและท่านหลานมาถึงแล้วหวงเหยินหลงทักทายบุคคลนี้ด้วยความเคารพ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าบุคคลนี้คืออัศวินมังกรแห่งความมืดหลัวหลาน หลัวหลานมองไปที่หลานเซียนโหยวและไปชิวเชียวด้วยสายตาที่สงบ ในทันทีทั้งสองรู้สึกเหมือนถูกมองผ่าน เลือดในร่างกายของเขากระสับกระส่ายหลานเซียนโหยวเตรียมพร้อมมาเป็นเวลานานในกระแสสายเลือด เลือดของราชามังกรเงินได้พักอยู่ภายใต้การปราบปรามอย่างเต็มที่ และสายเลือดของราชามังกรทองก็ถูกปล่อยออกมาจนถึงระดับสูงสุดโดยเขา เลือดของเทพเจ้ามังกรหลากสีได้ปิดกั้นระหว่างสายเลือดทั้งสองสาย สายเลือดของราชามังกรทองอยู่ข้างนอก และสายเลือดของราชามังกรเงินอยู่ข้างใน เหมือนวงกลมสามวง สัตว์ไร้ราชสมบัติบอกหลานเซียนอยู่ว่า แม้แต่เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพจะไม่สามารถตรวจจับมันได้เพียงอาศัยสัมผัสเทพเจ้าของเขา และจะรู้เพียงว่ามีเพียงสายเลือดของราชามังกรทองเท่านั้นที่ไหลเวียนอยู่ในตรงนี้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ